ฮะว่าไงนะธานอสบุกโลกเหรอเฮ้ยอย่างนี้มันต้องเจอกับฉัน โอเคได้รอสักครู่หนึ่งกำลังจะไป จาวิส close the mask.
Jarvis open the mask. Jarvis close the mask. โอ้โหสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ WDB Channel กันแล้วนะครับผมโอ้คิดถึงท่านผู้ชมมากเลยครับโอ้กอดกันหน่อยนึงนะครับหลังจากที่เราห่างหายไปนานนะครับเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิดนะครับที่ระบาดอยู่นะครับผมตอนนี้ก็คือเก็บตัว save ตัวกันไปช่วงหนึ่งเลยนะครับและต่อไปนี้นะครับก็จะเจอกับผมนะครับออสซ่านะครับบ่อยๆเลยนะครับผมในการรีวิวสินค้าต่างๆที่อยู่ในเว็บนะครับและวันนี้นะครับหลังจากที่รอคอยกันมานานนะครับ7 เดือนนะครับที่ผมให้เพื่อนนะครับที่อยู่ที่เมืองจีนสั่งเขามานะครับตัวนี้โหรอนานมากเลยครับราคา 7,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็นาน 7 เดือนนะครับก็คือตันแตน หน้ากากไอรอนแมนครับผมนี่เป็นไงครับมีกล่องเริ่มเทิมเลยนะครับมา วันนี้นะครับเรามาดูว่าเราจะได้เป็นฮีโร่ไหมนะครับโอเค เริ่มเลยนะครับ เปิด ออกมา โอ้นี่ครับผมหุยหมวกครับสุดยอดเลยเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง โอ้มีคู่มือด้วยนะครับผมนี่เป็น2ภาษานะครับภาษาจีนนะครับกับภาษาฝรั่งนะครับภาษาอังกฤษนะครับนี่พูดได้แล้วก็ให้รีโมทมาด้วยนะครับอันหนึ่งทีนี้เรามาดูนะครับรูปร่างภายนอกของเขานะครับ คือตัวหมวกเนี่ยนะครับผมเป็นพลาสติกนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับใช้พลาสติกแล้วก็ใช้สีเคลือบเงาเลียนแบบสีเหล็กนะครับสีโครเมียมที่มีความแวววาวนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ย น่าจะประมาณสักครึ่งกิโลได้ครับผมคือเบามากครับผมไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับผมเรามาดูภายในกันบ้างนะครับว่าภายในเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับเขาจะมีที่ใส่ถ่านด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราจะเห็นชัดยิ่งขึ้นครับ โอเคนี่นะครับเป็นฟองน้ำนะครับคล้ายๆหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็จะมี พวกแผงวงจรอะไรเงี้ยครับอยู่ข้างในนะครับตรงที่ใส่ถ่านเขานะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับข้างหลังนะครับจะมีที่ใส่ถ่านอย่างนี้ด้วยนะครับ ถ่าน 2A นะครับผม4ก้อนนะครับเดี๋ยวผมห้อยลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับจะได้ดูข้างในเห็นไหมครับจะมีแผงวงจรแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับเขาจะอยู่ภายในหมวกหมดเลยครับผมเรามาดูระบบการสั่งการของเขานะครับผมมีทั้งหมด3ระบบนะครับก็คือระบบเสียงระบบสัมผัสนะครับแล้วก็ระบบรีโมทนะครับท่านผู้ชมทีนี้เราจะมาดูระบบสัมผัสก่อนนะครับแต่เปิดสวิตช์เขาก่อนนะครับ นี่นะครับระบบสัมผัสนะครับ แตะเบาๆนะครับ ข้างไหนก็ได้นะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับท่านผู้ชม แตะหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปิดหน้ากากขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็แตะไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการปิดหน้ากากนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อย่างนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือว่าขวานะครับผมระบบต่อไปของเขานะครับ ระบบรีโมทนะครับท่านผู้ชมตัว A คือปุ่มบนสุดนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ หน้ากากเขาจะเปิดนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการปิดนะครับ ส่วนตัว B นี่ก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงนะครับ คือเขาจะมีลูกเล่นของเขานะครับ แบบเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นนะครับ เรามาลองกดดูนะครับ กดที่ตัว B หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ นี่นะครับคือตรงโหนกแก้มเขาจะเปิดแล้วก็หน้าผากเขาจะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กด B นะครับ กลับอีกหนึ่งครั้ง นี่ทิ้ง นี่สำหรับตัว C นี่นะครับผมคือโหมดต่อสู้นะครับผมนี่ครับกด C นะครับ ไฟของเขาจะเป็นสีแดงนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ปิดนะครับ ปิดไฟเห็นไหมครับเขาเป็นโหมดปกติแล้วสำหรับตัว D นี่ก็คือไฟข้างหน้าท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะครับ ไฟข้างหน้านะครับ มันจะส่องอยู่นะครับ ปิดได้นะครับ ผมปิดนะครับ ปิดไฟนะครับนี่นะเขาก็จะดับครับ แล้วก็เปิดอีกทีก็จะเป็นการเปิดไฟเขานะครับขึ้นมา เราจะมาดูจุดเด่นของเขานะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดเนี่ยสามารถสั่งได้ 2 ระบบนะครับ คือระบบภาษาอังกฤษนะครับ ผมกับภาษาจีนนะครับผมซึ่งภาษาจีนอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับอันนี้เราลองมาสั่งภาษาอังกฤษกันก่อนนะครับ ตามคู่มือนะครับที่เขาจะมีเนี่ยครับ เป็นภาษาฝรั่งนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับบอกหมดเลยครับ เริ่มต้นนะครับ Jarvis open the mask Jarvis close the mask นี่นะครับท่านผู้ชมนะฮะเขาปิดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด combat นะครับ Jarvis start combat mode นี่นะครับ ตาเขาจะเป็นสีแดงนะครับ Jarvis close combat mode ตาเขาจะเป็นปกติแล้วนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Jarvis shut down system โอเคนะครับ นี่คือเขาปิดระบบของเขาไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กับศีรษะนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบเสียงกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงว่าตื่นเต้นมากครับ ในที่สุดเราก็จะได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ต้องถอดข้างหลังนี้ก่อนนะครับผมนี่นะครับ ที่ผมว่าบีบนี่ครับแล้วก็ถอดออกตรงนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ โอเค ทีนี้ถอดออกไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เลยครับ นี่นะครับใส่นะครับ ตอนที่ยังไม่มีไฟขึ้นที่ตานะครับ จะมองเห็นอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ถามว่าคือใส่ขี่ยวดยานได้ไหมเนี่ยบอกมันก็ไม่ได้จริงๆนะครับ มันก็อันตรายจริงๆนะครับ ทีนี้นะครับเรามานะครับระบบสั่งการนะครับผม Jarvis open the mask Jarvis close the mask Jarvis Jarvis close the mask Jarvis close the mask โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมภาษาฝรั่งเนี่ยอาจจะต้องได้นิดนึงนะครับ เนื่องจากระบบสั่งการด้วยเสียงของเขานะครับผม Jarvis start combat mode Jarvis close combat mode ปิดนะครับเป็นปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับหมวก Iron Man นะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งราคาของเขาเนี่ย 7,000 กว่าบาทนะครับผมเนื้องานดีนะครับเป็นงานที่สวยงามนะครับ เหมาะแก่การตั้งโชว์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่เล่นได้นะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ชอบ Iron Man จริงๆนะครับผมตั้งโชว์และสั่งการด้วยเสียงสั่งการด้วยรีโมทเนี่ยดูเขานะครับจะมีความสุขนะครับแล้วก็เล่นสนุกสนานนะครับภายในบ้านนะครับผมใครสนใจนะก็หาดูได้ตามเว็บต่างๆเลยนะครับทั่วไปนะครับแล้วก็คือถ้าใครมีเพื่อนอยู่ที่จีนให้เพื่อนที่เป็นจีนสั่งให้ก็ได้นะครับอาจจะได้ถูกนะครับผมสุดท้ายนี่นะครับผมเราก็ต้องจากลากันแล้วแต่ไม่ใช่การลาครั้งสุดท้ายนะครับครั้งต่อไปเราจะต้องเจอกันอีกนะครับกับช่อง WDB Channel นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกับช่อง WDB Channel ของเรากันด้วยนะครับผมฮึบ Jarvis close the mask บินแล้วชิว